ทำไมคือขำแซ่บแถวะ อยู่ม
คืออะไรคือเหรอ <laughs> เนี่ย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อฟ้าค่ะโดเรมีฟา
ชื่อปะ ตัวรีฟาซอลาซีโด
ฟาฟาโซลซิโด
อยู่มอไหนครับเนี่ย
มสี่เพิ่งขึ้นมสี่ค่ะ
มสี่โอ้โห ดู
ทำไมหน้าหนูแก่อะ
ดูโตมากลูกหมายถึงว่าแบบดูแบบดูโตแบบว่าเออสวยมากอะไรอย่างนี้เอ้ยพี่ขอไอจีได้ปะเดี๋ยวคืนเนี้ยน้องก็จะได้อยู่ พี่จะลงในไอจีแล้วกัน เพราะพี่พี่สตรีมอยู่ตอนนี้ครับผม
ฮะ อ้าวพี่
ไม่ให้พี่ไม่ให้พี่ไม่เป็นไรไม่พี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะลงแล้วให้คนแท็กแท็กหาเราเอง
อยากเล่น อยาก เอาจริงเหรออ่ะเดี๋ยวหนูให้ก็ได้
อ้าวสรุปคือยังไงเนี่ย
มันเห็นหน้าหนูเหรอ
สรุปคือยังไงเนี่ย ผมก็บอกว่าสตรีมรีไฟกูเลย
มีคนดูกี่คนเนี่ย
สามร้อยห้าสิบคนเองตอนเนี้ย
พูดจริงว่าเล่นพี่หลอกหนูป่ะเนี่ยหนูโดนคนปั่นมาเยอะนะ
ดอกไปแล้วครับ
มีลง TikTok ปะเดี๋ยวหนูไปดู
พี่ลงไอจีก่อนตอนนี้เนี่ยพี่พี่ปั่น
ไอจีชื่ออะไรอะ
พี่พี่ปั่นไหมล่ะพี่ปั่นไหมล่ะเนี่ย พี่ปั่นไหมล่ะเนี่ย
ไอหนูเข้าไปดู
เอาไอจีมา
พี่หนูจะบอกว่าไอจีหนูว่า
เอาไอจีมาอันนี้เหรอ
จะบ้าเหรอ
อันนี้เหรอ
อืมอืมอืม
คุณพระอวตาร
อะไรอะ